สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปทดลองการ หุงข้าวด้วยแผงโซลาร์เซลล์สองร้อยแปดสิบวัตต์ จำนวนแปดแผงนะครับ เราจะต่อตรง กับหม้อหุงข้าวขนาด หกร้อยวัตต์ หนึ่ง จุดแปด ลิตรนะครับ แผงเราได้ทำการต่ออนุกรม กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คสายก่อนนะครับ นี่เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฮโวลต์นะครับ จะประมาณสามร้อยสามสิบโวลต์นะครับเมื่อต่ออนุกรมกันเรียบร้อยครับ เช็คปลั๊กก่อนเช็คสายก่อนนะครับ โอเคครับสายก็ได้ ต่ออนุกรมกัน ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่อันตรายมากนะครับ ก็คือแรงดันอยู่ที่สามร้อยสามสิบโวลต์ แรงกว่าไฟบ้านเรา อยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่นะครับหม้อหุงข้าว เดี๋ยวเราอีกสิบนาทีเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าหม้อจะเดือดหรือไม่ครับ นะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับ ผมลืมบอกไปว่าช่วงที่ เริ่มต้นหุงข้าวก็เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแดด ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นี่ผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับ ข้าวดีดแล้วครับรู้สึกว่า ได้กลิ่นไหม้ด้วยครับ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าไฟจะแรงมากเลยครับ ปกติหุงไฟบ้าน ยี่สิบนาที ก็ยังไม่ดีดนะครับ แต่นี่รู้สึกว่าได้กลิ่น หม้อไหม้เลยนะครับ ไฟสามร้อยสามสิบโวลต์ รู้สึกว่าหม้อนี้จะกินกระแสที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ หกร้อยวัตต์ ไอ ของหม้อหุงข้าวก็พุ่งๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิป หุงข้าวด้วย แผงโซลาร์เซลล์สองร้อยแปดสิบวัตต์แปดแผง ต่อตรงนะครับ ให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ